One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ไฟเช่นเคยค่ะ กินแซ่บแบบชยานันต์นะจ๊ะ มื้อนี้เฮ็ดงานคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าพักเที่ยงค่ะมา แซ่บๆนำกันค่ะ เมื่อยหลังจากเฮ็ดงานค่ะ มื้อนี้เมนูง่ายๆค่ะพี่น้อง มี แจ่วแมงดาค่ะ แล้วก็ ลาบปลาดุกค่ะ ปลาดุกทอดมื้อนี้เน้นปลาดุกพี่น้อง <laughs> ของมักค่ะปลาดุก ผักก็มีสะตอค่ะ แล้วก็แตงกวาส่ำนี้ค่ะง่ายๆพี่น้องจ้า กล่องข้าวน้อยคือเก่าค่ะพี่น้อง มาค่ะ กินกันเลยจ้าบ่ต้องเสียเวลา กินกันเลยจ้า มื้อนี้อากาศดีค่ะ ลมแรง ลมพัด ลมพัดวอยๆค่ะ เบิ่งใบไม้ข้างหลังค่ะพี่น้อง เย็นดีค่ะ แซ่บๆเลยจ้ะ แซ่บค่ะ น้ำพริกแมงดาค่ะ หอม เผ็ดๆหวานๆค่ะพี่น้อง ลมพัดเข้า กินแบบง่ายๆค่ะพี่น้อง ซื้อนำพ่อค้า รถพ่วงอะ ปลาดุกตัวละ20ค่ะ ลาบปลาดุกก็20น้ำพริกแมงดาก็20ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง แซ่บ เขาข้างในก่อน สตอนี่ก็กินได้คู่มื้อเลยค่ะพี่น้อง มัก มักคักสตอ ได้โอกาสค่ะช่วงนี้ ช่วงโควิดค่ะพี่น้อง ปิดปากตลอด แนวมักเนาะ ลมแห้งค่ะพี่น้อง เย็นสบาย บรรยากาศ เป็นตานอนเว้นค่ะ น้ำพริกแมงดาค่ะพี่น้อง เพียงแล้วข้าวสวยห่อนๆเนาะ เข้ากันดี ช่วงพักเบรกค่ะ พักเที่ยงค่ะ ต้องกินฟ้าวๆ จักหน่อย บ่ฟ้าวหยังนะพี่น้อง ฟ้าวไปงีบค่ะ พักสายตา ลมแฮงค่ะพี่น้อง ลมพัดกล้อง โยกเยก โอ้ย ลมพัดกล้องแฮงแท้ คลิปนี้แม่ฝ้ายขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่น้องจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้แวะมาทักทายพี่น้องค่ะ มื้อเฮ็ดงานค่ะพี่น้องจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า